พบกับครูน้อยวิชาคณิตศาสตร์ EP 15 เรื่องโจทย์ปัญหาการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100 จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100 ได้ 2. แสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100 ได้ 3. รับผิดชอบต่อภาระงานที่มอบหมาย สาระสำคัญการแก้โจทย์ปัญหาการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100 ต้องวิเคราะห์โจทย์และแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบ รวมทั้งตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ก่อนจะเข้าสู่กิจกรรมคิดเลขเร็วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายวิธีการหาคำตอบของการบวกลบละคนให้เด็กๆดูนะคะ จากโจทย์นะคะในวงเล็บ6บวก4นะคะ และบวก5เด็กๆหาคำตอบโดยใช้วิธีแนวตั้งนะคะ ให้เด็กๆนะคะหาคำตอบในวงเล็บก่อนเสมอนะคะ จากโจทย์นะคะ6บวก4ตรงนี้เป็นตัวตั้งนะคะ6บวก4เท่ากับ10 10เป็นตัวตั้งนะคะ บวก5ซึ่งเป็นตัวบวก เด็กๆเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนะคะ0บวก5นะคะ เขียน5ในหลักหน่วย ไปที่หลัก10นะคะ ไม่มีตัวใดบวกนะคะ เขียน1ในหลัก10ดังนั้นนะคะ จากโจทย์นะคะ ในวงเล็บ6บวก4บวก5คำตอบเท่ากับ15เด็กๆมาหาคำตอบกันต่อนะคะ จากโจทย์นะคะ80ลบในวงเล็บ60ลบ40ให้เด็กๆนะคะ หาคำตอบนะคะ ในวงเล็บก่อน ดังนั้นนะคะ80เป็นตัวตั้งเขียนไว้เลยค่ะ ในวงเล็บนะคะ60ลบ40นะคะ เท่ากับ20ดังนั้น20เป็นตัวลบ มาหาคำตอบโดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะ0ลบ0เขียน0ในหลักหน่วย8ลบ2เขียน6ในหลัก10ดังนั้นนะคะ80ลบในวงเล็บ60ลบ40คำตอบคือ60เด็กๆมาดูตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ จากโจทย์นะคะ85ลบในวงเล็บ20บวก14เด็กๆต้องหาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ85เป็นตัวตั้ง20บวก14เท่ากับ34ดังนั้นเรามาหาผลลบกันต่อนะคะ5ลบ4เขียน1ในหลักหน่วย8ลบ3เขียน5ในหลัก10ดังนั้นนะคะ85ลบในวงเล็บ20บวก14เท่ากับ51ก่อนเข้าสู่บทเรียนเด็กๆมาทำกิจกรรมคิดเลขเร็ววันนี้มาคิดเลขเร็วชุดที่68เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาหาคำตอบกันนะคะ ข้อที่1 ข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5ข้อที่6ข้อที่7ข้อที่8ข้อที่9 ข้อที่ 10 เด็กๆมาตรวจคำตอบแล้วบันทึกคะแนนตามความเป็นจริงนะคะ มาตรวจความถูกต้องของแบบฝึกหัดหน้า 90 กันก่อนนะคะ เด็กๆอ่านโจทย์ไปพร้อมกันเลยนะคะ ตาเลี้ยงไก่อู 15 ตัว เลี้ยงไก่แจ้มากกว่าไก่อู 24 ตัว ตาเลี้ยงไก่แจ้กี่ตัว จากโจทย์ เด็กๆมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดคือตาเลี้ยงไก่อู 15 ตัว เลี้ยงไก่แจ้มากกว่าไก่อู 24 ตัว สิ่งที่โจทย์ถามคือตาเลี้ยงไก่แจ้กี่ตัว เมื่อเด็กๆวิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะ แผนภาพแรกแสดงเลี้ยงไก่อู 15 ตัว แผนภาพที่2นะคะ แสดงเลี้ยงไก่แจ้ ซึ่งเลี้ยงไก่แจ้มากกว่าไก่อู 24 ตัว จากภาพเด็กๆจะใช้วิธีการใดในการหาคำตอบคะ ถูกค่ะ ใช้วิธีการบวกในการหาคำตอบ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ 15 บวก 24 เท่ากับเท่าใด แสดงวิธีทำบรรทัดแรกเขียนตาเลี้ยงไก่อู 15 ตัว เลี้ยงไก่แจ้มากกว่าไก่อู 24 ตัว ตาเลี้ยงไก่แจ้ทั้งหมด 39 ตัว มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ 39 มากกว่า 15 และ 24 ดังนั้น 39 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล เด็กๆมาหาคำตอบนะคะ ในหนังสือเรียนหน้า 96 กิจกรรมฝึกทักษะกันต่อนะคะ จากโจทย์น้ำหวานหนัก 35 กิโลกรัม โอมหนักมากกว่าน้ำหวาน 14 กิโลกรัม โอมหนักกี่กิโลกรัม เมื่อเด็กๆอ่านโจทย์นะคะ ให้จับใจความของโจทย์ แล้วมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันนะคะว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดคือน้ำหวานหนัก 35 กิโลกรัม โอมหนักมากกว่าน้ำหวาน 14 กิโลกรัม สิ่งที่โจทย์ถามคือโอมหนักกี่กิโลกรัม เมื่อวิเคราะห์โจทย์แล้วมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะ ภาพแรก แสดงน้ำหนักของน้ำหวานหนัก 35 กิโลกรัม ภาพที่ 2 แสดงน้ำหนักของโอมซึ่งหนักกว่าน้ำหวาน 14 กิโลกรัม เราจะมาหาว่าโอมหนักกี่กิโลกรัม จากภาพเด็กๆจะใช้วิธีการใดในการหาคำตอบคะ ถูกค่ะ ใช้วิธีการบวกในการหาคำตอบ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ 35 บวก 14 เท่ากับเท่าใด เด็กๆมาแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบกันนะคะ บรรทัดแรกเขียนน้ำหวานหนัก 35 กิโลกรัม บรรทัดที่2นะคะ โอมหนักมากกว่าน้ำหวาน 14 กิโลกรัม ดังนั้นเมื่อเด็กๆหาคำตอบโดยเริ่มบวกจากหลักหน่วยนะคะ 5 บวก 4 เขียน 9 ในหลักหน่วย 3 บวก 1 เขียน 4 ในหลัก 10 ดังนั้นโอมหนัก 49 กิโลกรัม มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ 49 มากกว่า 35 และ 14 ดังนั้น 49 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล มาหาคำตอบกันต่อนะคะ แม่ซื้อปลาในตลาด 26 กิโลกรัม ซื้อปลาน้อยกว่าเนื้อไก่ 11 กิโลกรัม แม่ซื้อเนื้อไก่กี่กิโลกรัม เมื่อเด็กๆอ่านโจทย์แล้วจับใจความของโจทย์มาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันต่อนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือแม่ซื้อปลาในตลาด 26 กิโลกรัม ซื้อปลาน้อยกว่าเนื้อไก่ 11 กิโลกรัม สิ่งที่โจทย์ถามคือ แม่ซื้อเนื้อไก่กี่กิโลกรัม เมื่อเด็กๆอ่านโจทย์แล้วมาวางแผนแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้แผนภาพบาร์โมเดลกันนะคะ แผนภาพแรกนะคะ แสดงแม่ซื้อเนื้อปลา 26 กิโลกรัม แผนภาพที่2นะคะ แสดง แม่ซื้อเนื้อไก่นะคะ น้อยกว่าเนื้อปลา 11 กิโลกรัม จากภาพนะคะ เด็กๆจะใช้วิธีการใดในการหาคำตอบคะ ถูกค่ะ ใช้วิธีการบวกในการหาคำตอบ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ 26 บวก 11 เท่ากับเท่าใด มาหาคำตอบโดยเขียนแสดงวิธีทำนะคะ บรรทัดแรกแม่ซื้อเนื้อปลา 26 กิโลกรัม บรรทัดที่2นะคะ ซื้อเนื้อปลาน้อยกว่าเนื้อไก่ 11 กิโลกรัม ดังนั้นนะคะ เมื่อเด็กๆหาคำตอบโดยเริ่มบวกจากหลักหน่วยนะคะ 6 บวก 1 เขียน 7 ในหลักหน่วย ต่อไปหลัก 10 ค่ะ 2 บวก 1 เขียน 3 ในหลัก 10 ดังนั้นแม่ซื้อเนื้อไก่ 37 กิโลกรัม มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกันนะคะ 37 มากกว่า 26 และ 11 ดังนั้น 37 จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผล มาสรุปสาระสำคัญกันนะคะ การแก้โจทย์ปัญหาการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100 ต้องวิเคราะห์โจทย์และแสดงวิธีทำเพื่อหาคำตอบ รวมทั้งตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อชั้นเลขที่ส่งภาระงาน ในห้องเรียนออนไลน์ และพบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีค่ะ